สวัสดีจ้าน้องอัญชา แต่ว่าข้อยเห็นเพิ่นมื้อนั้นนั่นเพลงชาติมานางยืนตรงเลยนะ
ยืนตรงเลยจ้ะ
ไม่มีใครนะยังยืนคนเดียวนางนะ แล้วก็แบบคุณพ่อนี่ก็สอนดีมากเนาะพี่น้องเนาะเห็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ไหว้ปั๊บเลยเด้
จ้าอันไหนลองไหว้สวยๆพี่เตี้ยหน่อยสวัสดีค่ะ
น่าเด็กไทยไหว้ต้องก้มหัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เออแต่เด็กน้อยบ้านเฮานี่บอกให้ไหว้ผู้ใหญ่นี่หัวเราะใส่หน้าเจ้าเด้เด็กน้อยบ้านเฮาเขาบ่ฮู้จักนำเด้เนาะ
ยืนก่อนนะแม่ใส่นี่ให้
อันนี้แบบว่าเด็กไทยพี่น้องนี่นะ
อะไรอ่ะ
เบิ่งเพิ่นแต่งตัว แบบว่าแต่งตัวก็ต้องเป็นระบบระเบียบเด้บ้านเพิ่นบ้านเฮานี่เอาแต่สิใส่
อืม
เออต้องรองเท้าก็ต้องแนวนี้เด้
ต้องเป็นระเบียบต้องคือซัมเมอร์
เออ ซัมเมอร์โอ
ไปฝ้ากไปคล้ายๆแบบว่าเขาไปคุ้นเคยกับโรงเรียนอื
อืมที่นี่พอไปมื้อนี้นี่
ม
แบบว่าข้าวน้ำก็กินอยู่หันเบิดเลยบ่
ฟรี
นมก็ฟรี
ฟรีเบิดเลยขนม
และ ขนมก็ฟรีมีขนมกินอีกบ่
ขนมมีนมมีข้าวมีผลไม้
เอ้า เอามีผลไม้นำอีก
โดย
เอ้าปานนั้นบ่โรงเรียนบ้านเขา
แม่น
คือสิดีแท้
ดี
คิดใส่ตอนเฮาเรียนนะตอนเฮาน้อยๆอยู่บ้านเฮามีบ่แนวนี้มันบ่มีบ่จังซี่
บ่มีห่อข้าวไป
เฮาเข้าไป
เลิกเรียนก็มากินอยู่เรือน
บ่บางคนก็ปิ้งกบปิ้งเขียดไปกินเนาะ
แม่น <laughs>
สวัสดีจ้าน้องอัญชัน เตรียมตัวไปไหน
ไปไหน
ฮะ ไปไหนนะ
ไปโรงเรียนค่ะ
เรียนค่ะ นี่คุณแม่กำลังแต่งตัวให้ลูก
ใช่ค่ะกำลัง
มื้อนี้ไปเรียนวันแรกบ่เจ๊
จ้ามื้อนี้ไปวันแรก
เอาไอที่ไปไอที่เป็นเดือนเดือนนั่นคืออะไร
อันนั้นเขาเรียกว่าเรียนซัมเมอร์ เรียนซัมเมอร์ ไปฝึกก่อนไปฝากให้เด็กคุ้นเคยกับโรงเรียนก่อนให้เด็กหน่อย้ไปคุ้นเคยกับโรงเรียน
ซัมเมอร์ ฝึก โอ โอ้แปลว่าพาไปอยู่กับคุณครูไปอยู่กับเพื่อนๆให้ฮัก
ใช่จ้ะ ไปอยู่กับเพื่อนๆไปคุ้น
ให้แบบว่าสนิทกันจังซี่บ่
ให้คุ้นกันเด็กจะได้บ่ย้าน
โอ
บ่ก้ลัว
บ้านเพิ่นเป็นแนวนี้เนาะเฮ็ดแนวนี้เนาะ
ใช่ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้เขามีซัมเมอร์มีเนสซอรี่
โอ้โอ้เดซลี่คือหยัง
เนสซอรี่ก็คือเด็ก2 ขวบยังไม่ถึงเกณฑ์อ่ะก็คือไปเรียนเนสซอรี่เขาไม่เรียกว่าอนุบาลนะเขาเรียกเนสซอรี่
โอ้ โอ้ ก็คือยังบ่ได้เรียนกอไก่ขอไข่ไปเรียนไอ้อยู่กับครูอยู่กับหมู่ก่อน
ใช่จ้าอยู่กับครูก่อน
โอ้
อุ้ยพี่บุ๊กมา
บ้านเฮาบ่มีเนาะนี่เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังเลยลูก
น้องอัญชันเรียนวันแรกอัญชันดีใจไหมเนี่ย
พูดด้วยดีใจค่ะ
เฮ้ยยกมือไหว้ด้วยโอ้ยเด็กหญิงอะไรเนี่ยเด็กหญิงอะไร
เอาไว้สวยๆก่อน เด็กหญิงอะไรลูก
ไหนไม่เชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไร
ขายอย่างเดียว
สุภลักษณ์ คงพรม
ไอตอนไอที่ไปวันแรกอ่ะนางบ่ย้านเลยบ่
โบย่านจ้ะ
ลินอย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่เพราะ
มาคิดใส่เด็กน้อยเนาะบ้านเพิ่นเนาะบ้านเพิ่นนี่โอ้ดีขนาดว่ามีฮอดไปอยู่ก่อนเป็นเดือนเพื่อซึมซับ
อืม
อยู่เพื่อว่าให้ฮู้ฮักฮู้ลิ้นกับหมู่ฮู้บ่ย้านครู
ให้มีความรักสามัคค
โอี้
มีการแบ่งปันนะจ๊ะต้องมีการแบ่งปัน
โอ้เพิ่นสอนแนวนั้นเนาะคนไทยเนาะ
ใช่ต้องมีการแบ่งปัน
ບ້ານເຮົານີ້ເຮັດຈັ່ງໃດເຈ້ ຄັນໄປຮຽນນີ້ ໄປຮຽນເລີຍບໍ່? ມີຢູ່ບໍ່ແນວນີ້?
ໄປເລີຍ.
ໄປເລີຍໂລດ.
ໄປເລີຍ.
ກໍຄືອະນຸບານ ກໍຄືອະນຸບານເລີຍ.
ບ້ານເຮົາກໍ ປ.1 ເລີຍ.
ປ.1 ເລີຍບໍ່?
ບໍ່ມີອະນຸບານ.
ໂອ້ ປ.1 ເລີຍ ໄປຮຽນ ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ເລີຍ.
ຈ້າ ສະໄໝເຮົາເດ້ ສະໄໝເຮົາ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ແມ່ນບໍ່ລະ?
ບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ມີເດ້ນົມກິນ ບໍ່ໄດ້ມີເຂົ້າກິນເດ້ເຈ້ເອີຍ.
ບໍ່?
ບັດນີ້ເພິ່ນໄປນີ້ກໍມີນົມມີເຂົ້າໃຫ້ກິນຕິບັດນີ້?
ຟຣີ ອັນນີ້ຟຣີ
ຟຣີເບິດເນາະ.
ຟຣີທຸກຢ່າງ.
ນີ້ກໍເປັນຄຸນແມ່ພີ່ນ້ອງຈາກ ສປປ ລາວ ເພິ່ນມີສາມີຄົນໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຊື່ຫຍັງກໍເອື້ອຍ?
ຊື່ເອື້ອຍນຸດ.
ເອື້ອຍນຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍເປັນຄົນແບບວ່າຮູ້ຈັກກັບບ່າວເຕພົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງນະ. ມື້ນີ້ແບບວ່າຢາກຖ່າຍເພິ່ນລົງເພື່ອເປັນຄອນເທັນ ເພື່ອເປັນແນວທາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າຄົນລາວເຮົາມາຢູ່ເມືອງໄທ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ລູກຮຽນໜັງສືຢູ່ເມືອງໄທບໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າລູກເພິ່ນນີ້ເປັນສັນຊາດໄທເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຄົນລາວ.
ສັນຊາດໄທ.
ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ສາມີທາງນີ້ເນາະ. ຢູ່ໄທມາຈັກປີແລ້ວເຈ້?
ປະມານ 20 ແລ້ວຈ້ະ.
ປາດ 20 ປີແລ້ວເນາະ ຈົນເພິ່ນສ້າງຄອບສ້າງຄົວຢູ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເດັກຍິງຫຍັງກໍລືມແລ້ວວ່າຫັ້ນ.
ເດັກຍິງສຸພະລັດ.
ສຸພະລັດ. ເວົ້າຍັງບໍ່ຊັດຊ້ຳ.
ສຸພະລັດ ຄົງ ຄົງ ຄົງພົມ.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເຫັນເພິ່ນມື້ນັ້ນນັ້ນ ເພງຊາດມານາງຢືນຕົງເລີຍນະ.
ยืนตรงเลย
ไม่มีใครนะ ยังยืนคนเดียวนางนะ แล้วก็แบบคุณพ่อนี่ก็สอนดีมากเนาะพี่น้องเนาะ เห็นผู้ใหญ่นี่ก็ไหว้ปั๊บเลยเด้
จ้า ไหนลองไหว้สวยๆ พี่เตี้ยหน่อย สวัสดีค่ะ
นั่น เด็กไทยไหว้ต้องก้มหัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เด็กน้อยบ้านเฮานี่ บอกให้ไหว้ผู้ใหญ่นี่ หัวเราะใส่หน้าเจ้าเด้ เด็กน้อยบ้านเฮา ເຂົາບໍ່ຮູ້ຈັກນຳເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ແບບວ່າເດັກໄທພີ່ນ້ອງ ນີ້ນະ. ເບິ່ງເພິ່ນແຕ່ງຕົວ ແບບວ່າແຕ່ງຕົວກໍຕ້ອງເປັນລະບົບລະບຽບເດ້ ບ້ານເພິ່ນ. ບ້ານເຮົານີ້ເອົາແຕ່ຊິໃສ່. ຕ້ອງລອງເທົ້າກໍຕ້ອງແນວນີ້ເດ້.
ຕ້ອງເປັນລະບຽບ ຕ້ອງຄືກັນ.
ຕ້ອງຄືກັນ ຕ້ອງ ເຜົາຜົມກໍຕ້ອງລຽບຮ້ອຍເນາະ. ບ້ານເພິ່ນມີລະບຽບເດ້ ເພິ່ນສອນໃຫ້ມີລະບຽບ. ບ້ານເຮົານີ້ເສື້ອນີ້ ອັນອາທິດໜຶ່ງກໍບໍ່ຊັກກໍມີເດ້ ແລ່ປື້ໆ. ເອົາ ເວົ້າອີ່ຫຼີເດ້ ຕາມບ້ານນອກເຮົານະ ແລ່ຢູ່ປື້ໆ ເສື້ອຂາວຈົນບໍ່ແມ່ນເສື້ອຂາວເນາະ. ເພາະວ່າມັນມີແຕ່ຝຸ່ນ ມີແຕ່ອັນນັ້ນເດ້ ບ້ານເຮົາເດ້ ບໍ່ໄດ້ສະອາດຄືໂຮງຮຽນບ້ານເພິ່ນໃດ. อัญชันไปโรงเรียนคุณครูชื่ออะไรคะ อะไรนะ
ครูอะไรคะ ครูซะค่ะ
ครูซะ
คุณครูหนูเป็นอิสลาม
ไปอยู่โรงเรียนเป็นเดือนจนรู้จักชื่อคุณครูเนาะ จ้า ຄັນບ້ານເຮົານີ້ບໍ່ມີນະເອື້ອຍ ແນວນີ້ເນາະ ແບບວ່າໄປຮອດກໍນຳເລີຍ ແບບນັ້ນ ລູກກໍບໍ່ຢາກຮຽນແລ້ວ.
อ๋อ ขอไปหาหน่อยเหรอ
ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງນີ້ນີ້ຕ້ອງໄປຢູ່ກ່ອນເປັນເດືອນ ເພື່ອໃຫ້ຮູ້ຈັກ ໃຫ້ຮູ້ຈັກຮັກຈັກແພງກ່ອນ.
บ๊ายบายก่อน
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก้มด้วย ย่อด้วย ค่ะ
ຊິໄປໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່ເຈ້?
จ้า เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วจ้า 7 โมงครึ่งเนาะ อัญชันไปเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
นี่
สวยมากเลยค่ะ
รองเท้าสวย
รองเท้ามีไฟด้วยจ้ะ
หวัดดีคุณลุงคุณป้าสวยๆดิหวัดดียังไง
สวัสดีค่ะพี่น้อยก่อน ไหว้พี่น้อยดีๆก่อน ไหว้เอามือชิดกันค่ะ
นี่แหละพี่น้อง มารยาทของเด็กไทยเนาะ เพิ่นก็สิปลูกฝังกันมาแຕ່น้อยๆแล้วพี่น้อง นี่แหละ สิ่งที่แบบว่าเต้ยพลอยากถ่ายทอดให้มันเป็นแบบว่าเรื่องราวเพื่อเป็นแนวทางเนาะ สำหรับคนลาวเฮามาเห็นคลิปนี้แบบว่า มันเป็นเรื่องที่ดีเด้พี่น้องเอ้ย เฮาแบบว่าเลียนแบบได้เด้ บ่ได้เสียหายเด้เนาะ
ไปหา
บ๊ายบาย ไปโรงเรียน สวัสดีครับ
อย่าไปมัดผมข้างนอกนะ
ไปส่งลูกมาแล้วบ่เอื้อย
มาแล้ว
บ่ เป็นจั่งใดลูกเรียนมื้อแรก เป็นจั่งใด ไห้นำแม่บ่
มื้อแรกกันน้อง มื้อนี้มันเป็นมื้อเปิดเทอม เข้าสู่ภาวะเปิดเทอมปกติ
ไม่แล้วน้อง
คนก็สิหลาย
น้องตื่นไหม
น้องก็ตื่นเต้นนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ ว่าไปอยู่เป็นเดือนเนาะ
จ้า
ก็คือแบบว่าเป็นคุณแม่พี่น้อง ข้อยเห็นเจ้าอันพาลาวไปเป็นเดือนเป็นเดือน ข้อยก็นึกว่าพาลาวไปเรียน บ่แม่นเนาะ
บ่ เขาเรียกว่าไปเรียนซัมเมอร์
ซัมเมอร์ อ๋อ
ไปฝาก ไปคล้ายๆแบบว่าเขาไปคุ้นเคยกับโรงเรียน
ที่นี่พอไปมื้อนี้นี่ แบบว่าข้าวน้ำก็กินอยู่หั่นเบิดเลยบ่
ฟรี
นมก็ฟรี
ฟรีเบิดเลย ขนม
ขนมก็ฟรี มีขนมกินอีกบ่
ขนม มีนม มีข้าว มีผลไม้
เอา มีผลไม้นำอีก
โดย
เอ้า ปานนั้นบ่ โรงเรียนบ้านเขา
แม่น
คือสิดีแท้
ดี
คิดใส่ตอนเฮาเรียนนะ ตอนเฮาน้อยๆ อยู่บ้านเฮามีบ่แนวนี้ มันบ่มีบ่จัง
บ่มี ห่อข้าวไป
ห่อข้าวไป
เลิกเรียนก็มากินอยู่เฮือน
บ่ บางคนก็ปิ้งกบปิ้งเขียดไปกินเนาะ
แม่น <laughs>
บ่คือบ้านเพิ่นเนาะ บ้านเพิ่นแบบว่า มีนม มีน้ำ มีข้าว
มีน้ำ มีข้าว
บัดนี้ยามพักเที่ยงก็ครูพาไปนอนอีก
โดย ครูพาไปนอน
โอ้ ดีเนาะเอื้อยเนาะ
<laughs>
อันอยู่เมืองไทยนี่ 20 กว่าปีมาแล้ว แต่งครอบ ก็ยังมีครอบมีครัวเนาะ
โดย มีครอบมีครัว
มีสามีเป็นคนไทย
แม่น
สิอยู่ไทยตลอดชีวิตบ่ บ่เมือบ้านบ่
เมือก็ต้องเมือ ก็ต้องไปหาพ่อหาแม่ ก็ต้องไปกลับ
ไปๆ มาๆ
แม่นแล้ว
เออ แต่ว่าก็คือมีครอบมีครัวอยู่ฝั่งนี้แล้ว มันก็ต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ แม่น แต่ถามว่าเมือบ้าน
ทำมาหากิน
แม่นๆ เฮาก็ต้องเมือๆ มาๆ เนาะ คุณแม่น้องอัญชันพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็คือแบบว่าเรียนอยู่ไทยนี่ก็ดีหลายอย่างเนาะ ถ้าสิเว้าแล้วก็โชคดีเด้ ลูกมาได้เกิดมาเป็นคนไทย ดีกว่าบ้านเฮาหลายเท่าเด้
บ้านเฮาก็ดี ดีคนละแบบ
คนละแบบหั้นแหละ เอา ข้อยอัน คือข้อยรวมเงินกันเนาะ หลายๆ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ เมือซื้อของเมือ แล้วก็ไปทำกับข้าวให้แจกน้องๆ อยู่ลาว
อ๋อ
คนลาวนี่ เวลาแบบผู้ใหญ่ให้ของเขาบ่จักไหว้เอาเด้ โรงเรียนตามบ้านนอกเฮา เขาสิบ่เป็นยกมือไหว้ แบบว่าไม่เห็นเด็กนักเรียนไทยน่ะ เห็นบ่ บอกให้ไหว้ก็ไหว้โลด
แม่น แม่น
ก็คือเฮาเห็นแบบปลูกฝังแต่น้อยๆ นะ
แม่น
มันก็บ่แปลกที่ว่าเวลาเด็กน้อยหยังเพิ่นสิมักไหว้ผู้ใหญ่นะ
โดย
ก็คือแบบน้องอัญชันไหว้หน่อยเขาก็ไหว้เด้ แบบเขากล้าแสดงออก บ้านเฮานี่บอกว่าไหว้แม่เขาก็หัวเราะใส่หน้าเจ้าหั่นติ
<laughs>
เออ มันเป็นแนวนั้นเด้ จักแล้วบ้านเจ้าเนาะ บ้านข้อยเป็นแนวนั้นเด้ ตามบ้านนอกเฮาน่ะ ชนบทเฮาน่ะ โดย ก็คือมันบ่มีคนพาเฮ็ดน่ะนะ
แม่น
เนาะ ກໍຄືອີກ ມື້ນີ້ກໍບ່າວເຕ້ຍພົນກໍດີໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ມາຖາມເອື້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ອີກໜຶ່ງເລື່ອງລາວເນາະ ແບບວ່າຫຍັງກໍແນວດີໆຫັ້ນນະ ແບບວ່າຢາກໃຫ້ສັງຄົມເຫັນນຳ ແລ້ວກໍບາງຄົນກໍອາດຈະເອົາໄປຕໍ່ຍອດ ເອົາໄປໃນຄອບຄົວ ໄປປະຕິບັດຕໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອເຄເອື້ອຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະຫວັດດີຄັບ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເຕ້ຍພົນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບມື້ນີ້ສະບາຍດີ.